Sirius Black เป็นพ่อทูนหัวของแฮร์รี่พอตเตอร์ และเป็นเพื่อนสนิทของเจมส์พอตเตอร์ พ่อของแฮร์รี่ พวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนที่เรียกกันว่ากลุ่มตัวกวน สมัยเรียนที่ฮอกวอตส์ ซีเรียสมาจากตระกูลแบล็กผู้ทรงเกียรติแต่เก่าแก่ ซึ่งส่วนใหญ่มักเข้าข้างศาสตร์มืด แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธครอบครัวและยืนหยัดต่อต้าน หลังจากการล่มสลายของลอร์ดโวลเดอมอร์ ซีเรียสถูกกล่าวหาอย่างผิดๆว่าเป็นผู้ทรยศ และเป็นคนเปิดเผยที่ซ่อนของครอบครัวพอตเตอร์ให้โวลเดอมอร์รู้ นอกจากนี้ยังถูกกล่าวหาว่าสังหารเพื่อนสนิทอีกคน คือปีเตอร์เพตติกรู และพลเรือน สิบสอง คน เขาจึงถูกส่งตัวไปขังที่คุกอัสคาบัน โดยไม่มีการไต่สวน กว่า สิบสอง ปี ซีเรียสต้องทนทุกข์อยู่ในคุก แต่วันหนึ่ง เมื่อเขาเห็นภาพของเพตติกรูในหนังสือพิมพ์ เขาจึงรู้ว่าเพตติกรูยังไม่ตาย แต่ได้แปลงร่างเป็นหนูเลี้ยงชื่อสแคบเบอร์ส และอยู่กับครอบครัววิสลีย์ ซีเรียสจึงแหกคุกออกมา เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และปกป้องแฮร์รี่จากภัยคุกคามที่แท้จริง เขาได้พบกับแฮร์รี่และเพื่อนๆ และท้ายที่สุดก็สามารถเปิดเผยความจริงได้ แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้น ซีเรียสกลายเป็นสมาชิกคนสำคัญของภาคีนกฟีนิกซ์ และมอบความรักและคำแนะนำแก่แฮร์รี่ ในฐานะครอบครัวที่แท้จริง น่าเศร้าที่การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและครอบครัวของเขาได้นำไปสู่โศกนาฏกรรม